สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อเนาะ ที่ว่าถือว่าหลายมื้อเติบแล้วนะ ฝนยังไม่ตก แต่ว่ามาตกมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้เฮาออกเฝ้ากล้าเนาะ มื้อนี้เฮาก็ยังบ่ได้ออกไปไกลนาเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นประกาศแล้วว่าให้มัดงัวมัดควายเนาะ สาวหลิงก็หวังว่าอยู่นาก็คือสิงัวควายยังบ่หลายเนาะ เพราะว่าพ่อบ้านก็ประกาศให้มัดแล้วเนาะ ส่วนสาวหลิงกับหลานก็เอางัวของเฮาเองนะมาเข้าสวนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นประกาศให้มัดแล้วเนาะ เฮาก็เอามันมาปล่อยอยู่สวนพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็รินพอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักของเฮาก็เหลืองแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขายนำก็บ่ทันเนาะ มีแต่สิเอาไปบงอยู่นาแล้วก็ปะเลย แล้วก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายคนอาจสิเว้าว่าอันสาวหลิงอันมีดินมีดอน บ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นดินหญ้าของสาวหลิงกับป้าเนาะ เป็นดินหญ้านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็อยู่กินอยู่ใช้แบบนี้ซื่อๆเนาะ มันบ่แม่นดินของตัวเองดอกพ่อแม่พี่น้อง หลายคนอาจสิว่า โอ้ย สาวหลิงรวยบ่ หือ บ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ดินของเพิ่นเนาะ เพิ่นซื้อสมัยแต่กี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาเก็บเฟืองเข้ามาตารางพ่อแม่พี่น้อง ปกติเฟืองจะกองอยู่หั่นเนาะ บัดนี้เพิ่นมัด มัดช่วงยามแลง มัดเป็นมัดแหละ เวลาฝนตกแล้วมันซึมลงตามแคมแล้วมันเน่าพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยขนเข้ามาไว้อยู่ใน เข้าหลานเข้าแม่เฒ่าซอยกันขน สมัยแต่กี้เงินมันก็บ่เป็นราคาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าของดินเพิ่นก็อยากขายเนาะ ส่วนย่าสาวหลิงเพิ่นซื้อเอาในราคา 20,000 หรือ 30,000 นี่แหละ สาวหลิงก็บ่ฮู้ชัดเนาะ ได้ยินแต่เพิ่นเว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาสมัยนี้เนาะ 2-3 แสนบาทก็มีคนขอซื้อแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่มีดินเนาะ ก็มีแต่ดินตอนเดียวนี่แหละ แล้วก็ดินเฮือนนั่นเนาะ แล้วก็บ่ขายเนาะ เพราะว่าอนาคตต่อไปลูกหลานจักสิอยู่ในไสเนาะ ก็เลยจ่งดินตอนนี้ไว้ บ่แม่นว่าหั่งว่ามีหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือกันเบิดสุคนเนาะ งัวเฮาก็จุ่มกินเฟืองเน่า เน่าก็บ่ได้เน่าไปเลยแหละ เพราะว่าฝนหากะตกนี่เนาะ ก็เน่าก็เน่าบ่แฮงพ่อแม่พี่น้อง มากับหลานพอดีเอางัวเข้ามาแล้วก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกฝนลิน เมือแต่นี่แล้วก็สิออกไปจอบกล้าอยู่นาได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันอาจสิยังมีคนที่บ่มัดงัวก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ย่านมันลงไปกินเนาะ ลงไปลัดแล้วก็ลบไปลบมานั่นแหละ เออ เขากินเฟืองเนาะ มันเค็มเด้เฟือง ถืกฝนฮำมันเค็มนี่เขาหมักได้นี่ ปีหน้านี่เอามาไว้อีกพรไซเอ่ย คนซอยบ่เน่งเด้อ นี่แหละ ปีก่อนๆ บ่ได้เอาเฟืองไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หญ้าที่เฮาเอามาปล่อยก็บ่พอกินเนาะ เพราะว่ามันก็เหี่ยนไวเนาะ ผูกสองสามมื้อ เพราะว่าผูกเอาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแต่กี้อยู่นี่ก็ดินบ่าวต้าดินซาเวนี่ก็มันเป็นไฮ่นาเนาะ งัวเฮาก็จกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝั่งนั้นก็งัวจกควายจก แล้วก็ได้จำเป็นต้องได้มัดเนาะ บัดนี้เพราะว่าเขาเฮ็ดนาอ้อมเลย จำเป็นต้องได้มัด และบัดนี้หญ้าเฮามันก็เลยเหี่ยนไวพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮามัดจึงหวังเดียวเนาะ แต่ว่าปีนี้เฮาได้เฟืองแน่ก็คือสิไคไปพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าโตเฮาก็อ้อมตะนาง อ้อมตะนางมันก็สบายในการปล่อยของซุเฮาเนาะ เหลือแต่ส้นนั่น เงินบ่พอตะนางพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยสิหาไม้แซมๆ เอาเนาะ เพราะว่าย้านมันจกเข้าเขา เฮาก็ปล่อยเลยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หญ้าเฮามันก็บ่เบิดไวเนาะ แถมมีเฟืองอีกพ่อแม่พี่น้องปีนี้เนาะ คือสิกุ้มอยู่ดอก สบายแล้วพรไซปีนี้นะ พรไซ บ่ได้หลายมื้อแล้วพู้นแหละ เกือบ และเข่าเกือบเข่ามานพู้นแหละ มันก็หญ้ามันก็ป่งอยู่ดอก เฮาก็ไปเฮือนลุงเคนแน่ มานี่แน่ ได้เฟืองกินแน่ ปีหน้านี่เอาเฟืองไว้อีก ปีหน้านี่เอาไว้หลายๆ นี่ ซื้อนำเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตังหาตังซื้อนั่นแหละเนาะ เขาบ่เอา แล้วก็เลยอันบ่าวนิกซื้อเอา กอง 50 กองแสนเนาะ อันหมายถึงว่าคนฮู้จักกันหั้นนะ เพิ่นบ่เอาแล้วเพิ่นก็ปันให้ สบายเลยพ่อพี่น้อง มีเฟืองแล้วก็นั่งเฟืองแล้วก็เผางัวเซยเนาะ ส่วนผักของเฮานี่ยังบ่ฮู้อนาคตพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิเหลืองเนาะ มีแต่สิเอาไปบ่งใหม่ เลือกตัวที่มันเขียวขายเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขายผัก 4-5 มื้อแล้ว เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นบ่สะดวกเนาะ ก็เลยบ่ได้ขายผัก มีแต่ผักน้อยอยู่เฮือนเนาะ งามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็งาม แต่ว่ามันยังบ่เป็นเหง้าใหญ่เนาะ ถ้าสลิงขายไปมันก็บ่มีน้ำหนักพ่อแม่พี่น้อง เบิดนานนะจักสิได้หรือบ่ 3 โลเนาะ ก็เลยถ่าให้มันเขียวกว่านี้ก่อนเนาะ แล้วจั่งสิขายพ่อแม่พี่น้อง ฝนเอื้อนจะหน่อยสาวหลิงก็สิเมื่อแล้วก็ สิออกไปเบิ่งก้าอยู่นานั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเผามันจักน้อยเนาะก็เข้ามาเนาะรอบแรกนี่งัวควายอลบมาเนาะก็จะมีงัวควายอีกตอนนั้น คนเบิดบ้านนี่ก็สิบ่มีผู้ใดมัดเบิดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหลายคนก็ ผู้ยากแน่ก็สิปล่อยน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเอานำกันนั่นแหละผู้ใดได้กล้ากันเนาะ สลิงก็สิจอบเอาเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง ออกมาหอดหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้ำแบบมาแบบมา
เออย่ามันอยู่นี่นี่
เออห้ามน้ำไม่ห้ามน้ำไม่ห้ามน้ำ
เอาเข้าเข้าแบกกับบบคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาอยู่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 พี่เลยอยู่มัน แบกกำลังมาอยู่หน่อย
มามามา
มาอยู่นำกันนี่แล้ว
ห้ามห้าม
อาเซินกะสลิงลืมนุ่งส่งขายาวให้เนาะ คือสิเย็นเย็นหนาวหนาวๆให้พี่น้องเอ้ย เอากะนี่แหละเนาะ มานะกับคนฮักกะลิ้นเพื่อนพี่น้องเอ้ยฮักกะขี่รถออกมาฮอดนี่เนาะฝนก็ตกอีกแล้วเพื่อนพี่น้อง งัวก็มีหมู่หนึ่งเนาะที่เขายังบ่ได้มัดให้พี่น้องมันก็กลายขึ้นไปแล้วเนาะแต่ว่าสลิงยังบ่ได้ไปเบิ่งก้าเลยเนาะว่ามันลงหรือบ่พี่น้องเอ้ย คนเอื้อนสลิงสิย่างไปเบิ่งเนาะเพราะว่า มันกลายขึ้นไปแล้วเนาะ ประมาณ5โตนี่แหละงัวนะ เพราะว่ายังมีคนบ่มัดก็มีพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าส่วนหลายก็มัดแล้วเนาะยังมีส่วนน้อยที่ยังบ่มัดพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะฮะฮะฮะ
เนี่ย เราไปดูมันได้เพิ่งมันขี้เลย
ก็ยากมันแล้วมันก็เยอะมันก็ลบคนเนาะแม่ก็พบคน มีอาเซินหนาวบ่
มึงก็ให้เราไปทักโซโต
จะหน่อยจังพาพ่อแม่พี่น้องงันไปเลาะเบิ่งก้าเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องคนเอื้อนก่อน
เลย
ฝนตกเพลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกเพลงแล้ว ออกมาหอหน้าแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ มืดหมดเลยมื้อนี้ใครแต่ฟ้าบ่ดังเนาะ หนาวบ่ นุ่งส่งขาสั่นให้เพิ่น
นิ่งเลย
ฮะ
วันนี้คุณกินล้างมือแล้วนี่ได้ล้างมือแล้วนี่
เออล่างกะจังล่างกว่าหนาวเด้
ไปเลยแม่ แดงแดงแดง ไปจากคนก้อนนี่นั่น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 แห้งอะ
อย่ามัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใครแต่ออกมาวิทย์เนาะเปียกหมดเลยนี่
ดิ้ง
ฝนตกแห้งนี่
แม่แม่แม่ดิ้งแม่แม่คือความสมัคร
เออ
หมา
คนกำลังห่วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อยากไปดูได้
นี่เนาะ งัวเขาก็ยังผู้ป่อยก็หาก็เห็นสองจุ่มแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ กายขึ้นไปทางนี้ ก็มีผู้มัดแล้วก็ผู้ยังบ่มัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ออกมาจอบเอาแบบนี้แหละ เพราะว่าก้าสลิงมันเขียวแน่แล้ว มันงัวลงไปเล็มได้ เด้ แนมไปก็เห็นก้าสลิงเนาะ ที่เขียวๆ นะ ฝนตกแล้ว แบกกับปบฝน เอ้า อึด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 อยู่ แบกอะ จักอึดไปเลย <laughs> คุณน้องงัวขึ้นเทิงเลย สิได้ตกก้าอีกบ่จ้า นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกเลยนี่ ฝนตกพอดีม่วนเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ฟ้าดังพ่อแม่พี่น้อง ฝนเซาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาสิย่างไปเบิ่งก้าเฮาก่อนเนาะ จะว่างัวกินเป็นมาหย่อมมาแหย่มแล้วบ่จัก กำลังเขียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกมาน่ะมันได้แฮงเนาะ ฝนตกก็มีน้ำอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ป้า พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคิดว่าจั่งใด คือมีแต่ฮอยตีนคนหวา <laughs> เพราะว่าพ่ออาเซินบ่ลงเหยียบดอกเนาะ เพราะว่ามื้อมาหว่านนะ พ่ออาเซินก็ย่างแต่อยู่เทิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันฮอยตีนคนใดพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นะ จักเขาลงมาหาอีหยังเนาะ หาหอยบ่ เก็บหอยบ่ หรือแนวเหลอบ่ฮู้ อันนี้ฝนหากะตกเนาะ กำลังแตกงอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงสังเกตเห็นแต่ผู้ไฮ่ลุ่มที่สาวหลิงอันหว่านนะเนาะ ได้ฮอยตีนคนย่างเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงถามว่า เจ้าลงบ่ บ่ได้ละวะนี่ ไฮ่นี่กับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้า พ่อแม่พี่น้อง เป็นหยังหลายบ่ มีแต่คน ฮอยคนลงเหยียบพ่อแม่พี่น้อง สิว่าฮอยงัวสาวหลิงก็บ่ว่าดอกเนาะ เป็นหยังหลายบ่เนาะ ผู้ลงเหยียบนี่เนาะ แบบว่าย่างผ่าเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างผ่ามาเลยเนาะ เป็นหยังหลายบ่วะ เจ้าเป็นหยังหลายบ่ ลงเหยียบก้าขาน้อยนี่เนาะ กำลังแตกพ่อแม่พี่น้อง ลงเฮ็ดแนวเลยเนาะพ่อพี่น้อง ย่างอยู่แคมคันเอากว่า งัวกับสลิงบ่ว่ามันดอกเนาะ มันต้องเหยียบงัวนะ แต่ว่าอันนี้คนนี่ สิลงไปเฮ็ดหยัง เอ้า ฮอยตีนอีหยังอันนี้นะ ปี๊บ พ่อแม่พี่น้อง งัวกินก้าเด้อจ้า หรือแบ้อันนี้ ตาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปานนั้นบ่อยากออกเผาเนาะ งัวน้อย พ่อแม่พี่น้อง อันนี้หังคืองัวตัวจริงเลย บ่ได้ บ่ได้ บ่ออกเผานี่เนาะ โอ้ย มันกำลังเป็นหญ้าแบบนี้นะ มันก็กินแหละเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ฮอยกัดเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มเนาะ บ่แบ้กับงัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่แบ้กับงัวน้อยเนาะ อันนี้ก็ไฮ่ ตัวนี้ก็มันยังบ่แตกงอก อันนี้จะเป็นฮอยคนย่างพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าประมาณคล้ายๆ ไฮ่เทิงนั่นแหละเนาะ มันนั่น ส่ำนั่นแหละ มีคนมาย่างผ่าเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าแล้ว ต้องได้เผาเนาะ ถ้าเฮามัดงัวผัดยังแบ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันลงไปเหยียบกินเบิดเนาะ โอ้ย ก้าสาวหลิงหาก็เป็นเงาเป็นหยังเนาะ ส่วนก้าแม่ของสาวหลิงอยู่บ้านแม่น โอ้ย เพ็งหน้านี่เพิ่นก็ได้ดำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็บ่ฮู้สิได้เวลามื้อซอยเพิ่นหรือบ่เนาะ เพราะว่าได้เลี้ยงควายเถิก บ่าวเน็กก็มื้อนี้ก็ไปเลี้ยงควายแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นประกาศให้ผูกให้มัดแล้ว ไปเลี้ยงควายแล้วก็ สวนงัวของเฮาก็คือเว้านั่นแหละ เอาเข้าสวนแล้วเนาะ มัด ไฮ่นี่มันก็ลงมาวะ ลงไฮ่นี่หลายเนาะพี่น้อง เหยียบมาย่อมมาแย่มเบิด หักเบิด แล้วก็กินนำ สาวหลิงคาใจแฮงอีหลี อันผู้ลงเหยียบตะกร้านี่เนาะ ใครแต่เหยียบแต่ตอนมันที่มันบ่แตกงอกพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเหยียบตอนมันแตกงอกแล้วนี่งอกมันสิหักเนาะ มันก็จะบ่อันนั้นแหละ อ้าว ส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจ่มมาละอันนั้นให้พังนี่ นี่เบิ่งแน่นี่ ฮอยตีนก่ำอยู่นี่ บ่ให้สาวหลิงท่วงแนวเลยพ่อแม่พี่น้อง ลงไปเปเลยเนาะ พ่ออาเซินบ่ลงแน่นอนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลาวแฮงคาดละเอียดแล้วก็เอาท่อมาแก่อีกเนาะ ลาวแฮงบ่ลงพ่อแม่พี่น้อง แนมไปแต่ไกลกะก้าเฮาก็งามเลย ไปลุกไปหาอาเซินอยู่เถียงก่อนพ่อพี่น้อง หลังจากมาแต่นาพ่อพี่น้องเอ้ย ค่ำมา 3-4 โมงมันก็เริ่มแดดแล้วเนาะ เฮาก็สิมาเอาผักต่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮะ
หมูได้ส่วนหนึ่ง
พุ่นวางกระเป๋าพุ่น อย่าบายมัน อันนี้มันสิกระดานลูก อย่าบายมันดุแก หาเด้ในกระเป๋านั่น อย่าเหยียบเครือมันเทียว เต้ ข้ามๆ เอาแน่ลูก หาเด้มาในกระเป๋านะ เห็นแล้ว
เออ
เออ เห็นแล้วอย่าไปเฮ็ดมันเด้อ
ลายแท้
หายแล้ว
ให้หักเป่า
แต่บ่เห็นเด้น่ะ มามื้อนั้นยังซำกระปั้นเชิญมามื้อนี้ใหญ่แล้ว วินอย่าเบิ่งซื่อๆ นะ
เหยียบหน้าคนน่ะ
เหยียบหญ้า <laughs> เอาผักก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เอาผักขายก่อนเนาะ สาวหลิงเอาบ่ทันนี่อยากเหลืองหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปใหม่เนาะ หมากโมเฮากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้กินเนาะ เพราะว่าลกออกกะบักหลายๆ กกเนาะ ยามมันงำผัก คันบ่ลกออกนี่แม่นหลายพ่อแม่พี่น้อง ผู้แถวนั้นก็มีเนาะ มันเกิดแล้วบ่เน็กเอามาปัก นี่เด้ หมากแล้วได้ผู้หลวงเอ้ย หลายหมากเติบเนาะ นี่เด้ สองสามหมากผู้ นี่เด้ นี่เด้ นี่ หน่วยนั่นเครือนั่นก็แม่น ชื่อเจ้าจะเหยียบเด้อ
ใช่หนึ่ง
พูนสองสามหมากพูน อ้าว หมากหญ้าปักแล้วบ่ ห้ามเด็ดเด้อ คันอยากกินสุกห้ามเด็ดเด้อ
หนึ่ง
ฮะ
เด็กไว้พูดนั้นเนี่ย
เออ
หมอน้อย
อย่าบิดนะลูก อย่าพา พา พา มันกระดันได้ลูก อย่าพากันบาย บ่แม่น บ่แม่น อย่าไปเคาะ <laughs> หาเด้ทางหน้าน่ะ ระวังเหยียบ เออ พาเด็กน้อยเลาะเบิ่งหมากโม เฮ็ดเบอร์เด้อ เฮ็ดเบอร์เด้อ หน่อไม้เหรอ ปลูกในนี่สองคุมสามคุมบ่เป็นซ้ำเนาะ คุมนี่สาวหลิงปลูกนี่เป็นกระดัน ใส่พามาเบิ่งหมากโมอันเฮา นี่พ่อแม่พี่น้อง หน่วยนี่กำลังใหญ่เนาะ มาวินนี่มาฮอดแล้วก็เตะคู่มือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง ขอตัวเอาผักก่อนเนาะ ผักกะจักสิได้ส่ำใดแหละ เพราะว่าดินสาวหลิงบ่แม่นดินคูนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามฝนแล้วมันอยากเหลืองเนาะ บ่คือดินคูน ดินคูนแล้วยามนี่แหละเหลืองพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย